สุภาษิตสำนวนไทย หมาหยอกไก่ หมาหยอกไก่ก็คือหมาหลอกล่อล้อเล่นกับไก่ หรือหมาทำทีเล่นทีจริงกับไก่ ปกติธรรมดาของหมา ถ้าเป็นหมาพรานเจ้าของเลี้ยงไว้เพื่อล่าสัตว์ เมื่อมันเห็นสัตว์มันจะเข้ากัดให้สัตว์นั้นตาย เจ้าของนำไปทำอาหาร ถ้าเจ้าของไม่เอา มันจะกินเป็นอาหารของมัน หมาเฝ้าบ้านมันจะเชื่อง มันจะเล่นกับเจ้าของที่เลี้ยงมัน แต่ถ้าเจ้าของเผลอหรือไม่อยู่ มันจะทำทีเล่นทีจริงกับสัตว์เลี้ยงอื่นๆในบ้าน เช่นไก่ ทำท่าจะกัดแต่ไม่กัดจริง ทำท่าล้อหลอกไปมา จึงมีการนำมาอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบ หมายถึงเรียกอาการที่ชายหยอกล้อหญิงในทำนองชู้สาว เป็นทีเล่นทีจริงกล่าวคือ กิริยาอาการที่ชายหยอกล้อหญิงสาวต่อหน้าทานกำนัล ในทำนองชู้สาวเป็นทีเล่นทีจริง อุปมาเสมือนว่าหมาหยอกไก่ แต่ในความจริง ผู้ชายก็คิดจะเอาจริงแต่ไม่กล้า จึงทำทีเล่นทีจริงถ้าได้ก็ดี แต่ถ้าผู้หญิงเขาด่ากลับก็จะตอบได้ว่าล้อเล่น หยอกล้อเล่น อันที่จริงก็ผู้ชายเจ้าชู้นั่นแหละ หยอกคนอื่นไปทั่วได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร พูดไปเหมือนไม่คิด ความจริงคือก็คิดอย่างที่พูดนั่นแหละ มีโอกาสเมื่อไหร่แล้วก็ไม่เหลือ